สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาพบกันอีกเช่นเคย ส่องไปโม้ไปกับไอซ์สไปซี่ครับ วันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมาชม พระสมเด็จ ที่มีอานุภาพของความเมต เด่นทางด้านอานุภาพของเมตตามหาเสน่ห์โดยตรงเลยนะครับ ของหลวงปู่ปรง วัดธรรมเจดีย์ครับ ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า อันนี้จะเป็นพระสมเด็จที่มีมวลสารของ ว่านสาวหลง ว่านดอกทอง จะใช้ไปทางมหาเสน่ห์โดยจะโดยตรงเลยครับ นี่นะฮะนี่ นี่ท่านผู้ชมได้เห็นไหมครับนี่ นี่ให้เห็นชัดๆเลยนะครับ นี่ฮะนี่เป็นชิ้นส่วนของว่านนะฮะเนี่ยว่านสาวหลงว่านดอกทองนะครับ เนี่ยที่หลวงปู่ปงท่าน ปลุกเสก เดียวตลอดพรรษาเลยนะครับเนี่ยรุ่นนี้ นี่นะฮะ เนี่ยจะมีมวลสารของว่านครับเนี่ยเป็นเนื้อผงผสมว่าน ผงนี่ก็เนื้อผงนี่ก็มีส่วนผสมของผงอิทธิเจอยู่แล้วใช่ไหมครับแล้วก็ใส่มวลสารว่านไปทางมหาเสน่ห์โดยเฉพาะเลยครับเนี่ย เพราะเพราะเพราะหลวงปู่ปรงท่านเก่งทางเรื่องลบผง แล้วก็ว่านยาเนี่ยครับเนี่ย ท่านมา พิถีพิถันในการสร้างรุ่นนี้เลยนะครับ ปลุกเสกยาวตลอดไตรมาสนะครับเนี่ย นี่นะท่านผู้ชมเห็นไหมครับนี่นี่ความหนาขององค์พระเลยนะครับเนี่ย เนี่ยความหนานะฮะ นี่ครับ นี่จะเขียนว่าหลวงปู่ปรงสาสโนอันนี้ฉายาท่านนะฮะแล้ววัดธรรมเจดีย์ สิงห์บุรี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า นะครับนี่จะเห็น ชิ้นส่วนของว่านเลยครับเนี่ยว่าน ถ้าเรื่องมหาเสน่ห์มหานิยมนะฮะไม่ผิดหวังครับ เพราะว่าประสบการณ์ของคนพื้นที่พื้นที่ มีประจักษ์ หลายคนเลยครับเนี่ย นี่เด่น ในเรื่องมหาเสน่ห์มหานิยมเลยนะครับ องค์พระหนาครับเนี่ย เพราะว่า หลวงปู่ท่านพิถีพิถันในการสร้างนะครับรุ่นนี้ จะเป็นเป็นอีกรุ่นหนึ่งฮะที่ผมจะแนะนำ และบอกให้ท่านผู้ชมได้ หาไว้ติดตัวครับ ไม่ผิดรับรองไม่ผิดหวังครับ เป็นพระสมเด็จสามชั้นนะครับ วันนี้ก็พอดูเป็นสังเขปเลยนะครับเดี๋ยวคราวหน้าเดี๋ยวผมจะหาพระองค์ใหม่ๆมาให้ท่านผู้ชมได้ชมกันอีกนะครับวันนี้สวัสดีครับ